ท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เป็นเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีรายงานพิเศษของ The New York Times นะครับ อ้างข้อมูลชุดสำคัญจากแหล่งข่าวทางการไทยด้วยนะ นะครับว่า ไปตรวจพบนะครับว่ามีการ ช่วยเหลือรวมถึงการขายอาวุธยุทโธปกรณ์จากจีน ให้กับกัมพูชาก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการรบกับไทยนะแต่ว่าเดี๋ยวดูรายละเอียดนะครับ นี่คือรายงานชิ้นล่าสุดที่ผมให้ดูนะ เริ่มแรกแบบนี้ผมให้ท่านผู้ชมดูพาดหัวข่าวของ The New York Times รายงานงานพิเศษชิ้นนี้ก่อนนะครับบอกว่า How Chinese weapons transform a war between two neighbors ก็คือโอ้โห นี่คือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยอาวุธของจีนเนี่ยนะครับ ส่งผ่านไปยังสงครามระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านระหว่างไทยกัมพูชาอย่างไร และบอกต่อด้วยว่านี่ครับ China urged Cambodia and Thailand to end their border war in July but weeks earlier it had sent rocket and artillery shells to Cambodia Thai intelligence documents show โอ้โห นี่ตะลึงนะนะครับบอกว่าเฮ้ย จีนเนี่ยนะครับเป็นตัวกลางเข้ามาบอกให้ไทยกัมพูชานะครับจบสิ้นสงครามพอได้แล้วนะครับในช่วงเดือน July ก็คือเดือนกรกฎาคมแต่ตามรายงานบอกว่าก่อนหน้านั้นไม่กี่สัปดาห์นะครับ จีนส่งจรวดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับไปให้กัมพูชา อ้างจากรายงานเอกสารของฝ่ายไทยรายละเอียดเป็น สิ่งที่ The New York Times อ้างเนี่ยนะครับเขาอ้างไปยังเอกสารของเก่าข่าวกรองไทยนะ บอกว่าจีนเนี่ยลำเลียงจรวดแล้วก็เอากระสุนปืนใหญ่นะครับ มายังกัมพูชา ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการรบกันนะครับ รายงานบอกเพิ่มเติมว่าช่วง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ มีเครื่องบินทหาร วาย ยี่สิบ วาย ยี่สิบ ของจีน ไอ้เจ้าลำนี้มีฉายาว่า Chubby Girls เพราะว่ามีลำตัวเครื่องกว้างนะครับบรรทุกสัมภาระหนักได้เยอะแยะมากมาย มาลงจอดที่สีหนุวิล หกเที่ยวบินนะครับ และก็ขนอาวุธรวมประมาณ สี่สิบสอง ตู้คอนเทนเนอร์ และก็นำไปเก็บที่ฐานทัพเรือเรียม และก็เคลื่อนย้ายต่อไปที่ชายแดนปราสาทเขาพระวิหาร พื้นที่พิพาทไทยกัมพูชา ผมไม่ดูเครื่องนี้ฮะ นี่ครับ เครื่องนี้ที่ The New York Times เขารายงานนี่ครับ A Y นะครับ twenty transport aircraft the type used to send arms to Cambodia at an air show in Zhuhai China last year ภาพเครื่องบินลำนี้นี่แหละที่ใช้ขนมาตามที่ตามรายงานของ New York Times นะครับ New York Times อ้างต่อบอกว่าตามระบุของหน่วยงานข่าวกรองไทยนะครับเอกสารนี้บอกว่า อาวุธที่ส่งมาเนี่ยนะครับมันรวมถึงกระสุนประมาณเกือบเจ็ดร้อยนัด สำหรับเครื่องยิงลูกระเบิดเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ระบบจรวด Type เก้าสิบ บี แล้วก็ พี เอช แอล ศูนย์สาม ที่ผลิตในจีน กระสุนปืนใหญ่อัตราจร เอส เอช หนึ่ง นะครับแล้วก็กระสุนสำหรับปืนกลต่อสู้อากาศยานอีกจำนวนหนึ่งด้วย New York Times รายงานนะครับว่าได้สอบถามเรื่องนี้ไปยังเจ้าหน้าที่ระดับสูงกัมพูชานะครับโดยเจ้าหน้าที่เนี่ย ไม่ได้ยอมรับแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ นะครับแต่ยืนยันว่าไอ้การเคลื่อนย้ายอุปกรณ์อาวุธทั้งหลายเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งของการซ้อมรบร่วมกันประจำปีกับทางการจีนอ่าซึ่งก็สิ้นสุดลงตั้งแต่เมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาหลายคนคงจำได้ คือก็บอกว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้แต่ว่าเฮ้ยปกติแล้วเนี่ยมันมีการเคลื่อนย้ายเคลื่อนอาวุธเนี่ย ระหว่างการฝึกซ้อมรบกับกัมพูชากับจีนอยู่แล้วนะประมาณนี้นะ เนี่ยครับแล้วมันมีรายงานเพิ่มเติมจากพลโทรัตน์ดาราโรจน์นะครับเลขาธิการ กระทรวงกลาโหมกัมพูชาก็บอกว่าเนี่ย ไอการเคลื่อนย้ายเนี่ยยืนยันว่าสอดคล้องกับการฝึกซ้อมระหว่างกัมพูชากับจีนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้คำตอบข้อมูลเพิ่มเติมอะไร ท่านผู้ชมมันมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าตามรายงาน New York Times เนี่ยบอกว่าเฮ้ยกระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยไอการเคลื่อนย้ายอาวุธเนี่ยมันถูกมองนะว่าเป็นการส่วนหนึ่งของการเสริมกำลังของกัมพูชา ที่ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน นะครับรวมถึงการสร้างถนนใหม่การเสริมกองทัพฐานทัพด้วย ซึ่งตรวจพบได้จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับการสร้างฐานทัพนะ แสดงว่าเฮ้ยมันเกิดการเตรียมการมาก่อนหน้านี้ ขณะเดียวกันมีรายงานจาก New York Times อ้างไปยังองค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับ Fortify Rights ข้อมูลชุดนี้สนับสนุนการค้นพบของฝ่ายไทยครับ ชี้ว่าจรวดที่กัมพูชาใช้โจมตีอยู่หลายพื้นที่ของไทยเนี่ยนะ ส่วนใหญ่เป็นอาวุธที่ผลิตขึ้นในจีน New York Times อ้างไปยัง ข้อมูลจากนักวิเคราะห์สถาบันนโยบายเชิงยุทธศาสตร์ออสเตรเลียด้วยนะครับก็หล่นความเห็นบอกว่าเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสะท้อนเลยว่าผู้นำกัมพูชาได้เตรียมการเป็นระบบในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหรืออาจจะเป็นหลายปีก่อนหน้านี้ เพื่อต้องการเปลี่ยนแปลงสถานะตามแนวชายแดน แล้ว New York Times อ้างปิดท้ายว่าเอกสารทั้งหมดที่เอามาอ้างเขียนรายงานพิเศษเนี่ย ได้รับการยืนยันความถูกต้องของเอกสารข่าวกรอง จากเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่อาวุโสกองทัพไทยด้วยนะครับ